สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำช่วงพาดูพาทำนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ เป็นปลาดุกผัดกระชายนะคะ ใส่พริกไทยอ่อน ครูแดงไม่ได้บอกสัดส่วนนะคะ แล้วแต่จะใส่ แต่ว่าก็จะมีเทคนิคในการทำกระชายเราหั่นฝอยซื้อมาก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเครื่องตำพริกกับกระเทียมแล้วก็ปลาดุกที่เราซื้อมานะคะ วันนี้ครูแดงทำครัวนอกนะคะ ก็จะ หมุนๆหน่อยเพราะว่าใช้มือจับวิดีโอนะคะ แล้วก็ผัดไปใส่ เครื่องตรงนี้เยอะหน่อย นะให้เผ็ดๆให้ร้อนๆเพราะว่าปลาดุกเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหน่อย ผัดไปให้หอมนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องมาก ใส่ปลาดุกไปเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ใส่อะไรทั้งนั้น ใส่ปลาดุกผัดไปกับ เครื่องของเรา เครื่องผัดกระเพราเนี่ยค่ะ คือ มีพริกกับกระเทียม ผัดไปให้เครื่องของเราเนี่ย ไปดับกลิ่นคาวซะหน่อย การผัดครั้งนี้เนี่ยเราจะใส่กะทิด้วยนะคะ ใส่กะทิลงไป จะอร่อยตรงนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็จะ ปล่อยให้เขา เดือดให้ปลาสุกดีเลยนะคะ ปลาบางครั้งเนี่ยเราแช่ตู้เนี่ยเขาจะแข็ง เนี่ยปล่อยให้เขาเดือดสักพักนึง แล้วก็ปรุงไปด้วยน้ำปลา อันนี้ตามชอบ น้ำปลา น้ำตาล อันนี้ใส่ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียว เหมือนเราผัด ใครจะใส่ รสดีใส่อะไรก็ได้นะคะ เหมือนเราผัด อันนี้ครูแดงใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลก็ตามชอบว่าจะเอาหวานแค่ไหน ส่วนพวกกระชายพริกแล้วก็พริกไทยอ่อนเนี่ย เราต้องรอให้ปลาสุกก่อนนะคะ พริกไทยอ่อนของครูแดงเป็นสีดำเลยนะคะ ไม่ใช่พริกไทยดำนะคะ พริกไทยอ่อนเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราซื้อมา เขาไม่แบ่งขายให้เรา ซื้อมาก็ซื้อมาเป็นขีดแบบนี้ พอแช่ตู้เย็นสักวันสองวันมันจะเป็นสีนี้นะคะ แต่เขายังสดอยู่ นี่ครูแดงก็เอามาใช้ก็เสียดายแพงด้วยนะคะ ก็กลายเป็นพริกไทยดำ แต่ว่าเขาก็ยังมีความสดอยู่ ก็เอามาใช้ ไม่ว่ากันนะคะ ว่าทำคลิปแล้วทำไมมี พริกไทยสีไม่สวย พอน้ำ พอดีขนาดนี้นะคะเราก็ใส่ กระเพราลงไปเลย เนี่ยเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเสร็จแล้ว ปลาดุกผัด เหมือนผัดกระเพรานะคะผัดแล้วใส่กระชาย หอมๆอร่อยมากมายเลยจากครัวติดโบนะคะ ในช่วงพาดูพาทำ แล้วก็ผัดไปอีกแป๊บนึงกระชายเนี่ยสุกมากมันก็ประโยชน์เขาจะเหลือน้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาดุกผัดกระชายพริกไทยอ่อนนะคะหอมๆจากครัวติดโบ by ครูแดง ติดตามครูแดงหน่อยนะคะยังมี คลิปดีๆอีกมากมาย เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ